ดูสีผมคุณเพื่อน
ที่มานั่งที่สองฟังได้เลย
สีแดง
ที่
แป๊บหนึ่งก็สีส้ม สีม่วง อืม
เราเห็นเขาไม่ได้ไปขายทุกวัน
เกินไปปุยมุ้ย
เราเก็บของไม่เป็นไรหรอก
นะ สีส้มละ
การคนที่การคนที่ไป เขาไปแล้วเราไปหาเนี่ย ก็จะถือกระสอบขาวๆนะ ไปแบกกระสอบ เขาก็จะมา ไปวัดเขาก็จะบอกคนนะคนทางโน้นจะบอกว่า ไปเจอครอบครัวไหม ลูกเมียเอาของมาใส่ไม่ได้เท่าไหร่ได้สักโอ้โหแบกกันเต็มกระเป๋า
อืม อร่อยมากนะ
แต่บางคนไม่มีคนทำให้
แต่เด็ดสุด
ที่เช่า
สีผม
เช่าแพง แบกไปทั่วตามตามนรกสวรรค์แบบนี้ คือต้องมีญาติมีคนที่ตัดมีสถานแต่จริงๆไม่มีมีแต่เช่า
อันนี้เป็น ถั่วเหลืองถั่วเขียว
ถึงเกิดพวกนี้
ใส่นม
ที่เราใส่เราแบ่งกับลูก หนึ่งส่วนของเรานะ แล้วแบ่งเปิดอสุรกายเรื่อง